ขับนอเก่าเมื่อกี้แกก็หม่ชุมกันเนาะเหนอยางเก่าเหนไอ้คำเหาะเนบ้างปะเหนว่าแล้วเอ้เก่าเห็นไอ้คำมาแกงกไม迈แล้วเนาคือหนเนนเขาคิดทอดไอ้คำได้เขาเาบบ่อยเขาบอกยะกันยหนุ่มพี่จบอยู่้เก่าเห็บอกคำมาแกงกรเนาะแล้วบอกว่าคำลำหน้าเนาะกันยังโมไลดอก สวัสดีเด้อเอฟซีเบอรสุขุสุขคนมวยเป็นทั้งฝั่งไทยเนี่ฝั่งลาวเนาะในต่างประเทศหมอคำก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหมอคำไซผู้ทองอะ่ะมื้อนี้เนะาะหมอคำไซผู้ทองก็ได้เดินทางมาบ้านน้องแดงเนาะอะ่ะมาเยี่ยมมายามมื้อนี้หมอคำมาแต่หน้าแต่เว็นเน,นื้อหนึงเนาะปกติหมอคำก็สิมามืดพี่น้องเอ้ยป้าเรามาเพิ่นก็นยังดำให้ดำหน้าบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยอ่นดำในก็นยังหลายเต็มอยู่เนาะอะ่ะเป็นจังไงก็ไป บมาคำสิพาพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC ของบมาคำเข้าไปถามข่าวถามข่าวอ่าน้องแดงและแม่จอดเนะดาะดำให้นำหน้าแล้วเดือเป็นจังไดงเนาะอ่าบัได้พ่อกันโดนกินหอกคิดถึงกันอยู่บเป็นจังไดงกะเข้าไปโอ้ลมถามเพิ่นกับบมาคำพร้อมๆกันเลยเนาะบมาคำกับบันไดมาดนเติบทางบมาคำกับดำให้ดำหน้าคือกันพี่น้องเอ้ยป้าเนาะวันนี้บรรยากาศก็ดีดีบรรยากาศคอยคำน้องแดง กันยังบอคำปันไดเนะาะบอคำม,มาแต่เว้นมันนี่กะถือโอกาสนี้มาอ่าอ,อัปเดตตามข่าวตามข่าวเนาะดำให้นดำหน้าแล้วเป็นยังไง่บาบอคำก็บด้คอยลงคลิปเนาะกราบขอโทษขออภัยน้ำมลายเพราะว่าบอคำกะดำให้ดำหน้าอ่าบรรคอยลงคลิปอ๋อเนาะแม่จอนนั่งเอาสบายดีแม่จอนสบายดี <c oughs> แล้วก็มาเห็นบ่แมนแล้วดำหน้าหรอยังเจ้าแล้วนนหรือว่าเจ้าน่ะ ยังม hmm. ่เลี้บ่เจ้ากันไม้รนนมๆเพิ่นเอาสบายดีนงละเต้นสบายดีนึงแดงเลยต้อตมให้ยังกะทำหน้าอยู่บ่มือนี่โอ้น้องแดงดำแล้วจังห้เลยตอนได้หายหนึ่งแล้วได้หาหนึ่มือกี้สีย่า่องให้เนาะเลยอ๋อตอนเศร้าตอนแรง

ข้ามสิมือได้บ่หน่ฮะน้องแดงโอ้เมื่อไม่ได้ฉันนอนอยู่เฮือนงแดงอยแดนี่ให้นอนอยู่บ่นอนโอ้นอนนี่นอนนี่ก็ได้ดอกนี่พี่น้องเงินนั่น้ไม่จอดเนาะคนโตเมื่อไม่ได้เห็นได้ใช่หน้าพี่หนูทางไหนพ่อไปทางไหนมึงเล็กเราใส่อืเอาไปเอางัวเขาเอาไปเอางัวเขาคอกบ่เว้นคือว่ามากขอกแกทำไม่ถ้าแกทำไม่เว้นนี่บ่ ผู้ไดแกงเนาะบะพามีบ่เอาแซบบ่บมีกับบะเวีงบะามีกับบะเวียงเห็นแกงน้ืไม่อีกแล้วหนึ่งปลาโอ้หนึ่งปลาเนาะคือว่าจะใไหนนะปืนช่ช่วอยู่นึ่งเขาทางบอกคำดําหน้านะบาได้คอยมาพราเส้็ทางไปหน้าก็อู้ลําบากมนแม่นาก Ta phun tóc nằm giữa nằm lại hủa mạng để ô có bora lời mẹ ngon thưa cả non na nga nga cả ma nga nga ngon thưa nga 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 về nga nó, nga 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 เคยผ่อย <od> ังหรือบวิบนี้มีบ่มีอืมดีเลยเชนเนอร์มาพี่น้อง์เลยมาบ่มีของฝากมือนันมาเอาหอยแม่พิณเนอรให้น้องตูมมาให้เนาะเด้อขายน้องตูมสิบพันพิ่นซื้อขนมพี่น้อง์เลยเอาหอยเมื่อก้อยกินเนาะแซ่บดอกบัวไอ้น้องบัวนี่บ่ไปเอานาะเด้อมันมีดอกบ่ดอกบัวมีเขาให้แล้วมีบ่ดอกบัวขาวเป็นบ่ Rồi. Ồ, hao thảm sư ở phần này bọn. Hả? Phần khai chứ không? Chắc đó. Ừ, phần hải đồng tùng. Lại đỏ chứ không? Ồ, nó, phần mà bảo khăm nhạc cao đỏ nó. Đọc bùa, mềm đọc bùa phân khai cả Thảm mới đưa, thảm mới bỏ yêu Nếu nói mình cũng kìm Đôi, mẹ à. พ่อเจ้าโอ้เราไปหางคืนบ่ยังคืนเออยังคืนแล้วมันพูขึ้นโลดทางเว้นนี่บ่ขึ้นบ่เวนบ่ขึ้นอืๆมือปางวนก็เต็มคู่ฟัก้อยกินถ้าก้กเฮากินเรื่อยแเนาะเยแมนเออเนาะกินเรื่อยแนล่ะเนาะยๆน้องแดงได้สิกินบ่มักบ่ก้อยหอยน่ะจังมัก นักอยู่บ่อ่าส่วนมากเจ้ามักแบบใดมักต้มหรือมักก้อยแก้อยอืมก้อยเป็นบ่เป็นอืมโดยปกติมักก้อยกินติโดยต้มกัแซ่บคือกันไหนน้องแดงโดยจะแซ่บต้มแล้วใส่น้ําจิ้มเนาะน้ําจิ้มซีฟู้ดน้องแดงคืออารมณ์ดีแท้มเนาะยิ้มยงยิ้มตลอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเออเพราะว่า ปกติดำหน้าก็ขึ้นคำม่้งคือประมาณนี้เด้อเนาะบอกคำขึ้นคำได้มีมือนี่เนาะมาขึ้นตะเวนกันเลยคิดทอดน้องแดงเนี่ยใบเยี่ยมน้องแดงก่อนว่ะดำหน้าแล้วละบ่เนาะว่ะก็เลยมาเยี่ยมมาเล่นมาพูดคุยโอลมแมงปันห้อยยิ้มให้กันน้องแดงเนาะผู้น้องตูมหิวยังนั่นหอยเนวะอ่ะผู้นี่น้องเอ้ย Ghê ha. Bò mình nhảy nó. Ừm, à, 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 à. Chắc mưa lắm xe bay Đồ, đi. Ta khืน đi. Ồ, khืน đi nó. Ao ao nó. Bên chị thùng. Rồi rồi nó, à? ừ. để qua cần. Ồ, cháu bữa nào bố đông đã. hình sửa cho thừa nó. Mình กูฮักบฮักกูฮักบบ่ชืนนีได้มาเวียงน่ะบ่โดยโอ้นี่จะเมื่อยอยู่เราอ่ะอือกูเป็นนอจอดเนี่ยล่ะพากูกินหอยแล้วโดยแล้วหัวอ่ะเออฮยเมาเวียงน่ะบ่โดยอือ้ากินหอยจะทอจะชู่เป็นจอดจะพากินหอยแล้วนจมดิ ผลลินพี่เราไงผลโต๋ไหนเนาะเอาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้ไหมจอนนี่ชุกแล้วชุกเรียบร้อยเลยโอ้เมนี้เมนูยังมื้อนี่ปลาปลามีอยู่ปลาเบวแยงหนึ่งเหรอบ่โดยแกงหน่อไม้โอ้ปลาแกงหน่อไม้อันใดแซ่บฮะน้องตูมแกงหน่อไม้ครับโอ้แกงหน่อไม้แซ่บกว่าบอ๊ะโอ้เนาะพอกคำก็ไปแกงหน่อไม้เลยเนาะพอบอครับผมกินประจําเลย อยู่หน้าน่ะเนาะช่วงนำาให้นำหน้ากะกินเด้นท์เอาไหมเลยมือหาไม้แกงไงเด้อเจ๊จะแกงบ่เลยอ๋อได้ได้ได้เนาะอ่าจากมือสามให้แกงอ่ามื้อนี้คือว่าบ่าเลียงแกงอยู่แกงอยู่ยังไม่หลายมือมันก็อยากแล้วอ๋หลายมือก็อยากเลยเนาะโอเคได้ได้ได้อ่าถ้าบอกคำมีโอกาสมาอีกัะสีหามาให้เนาะหามาเพื่อมาแกงพี่น้องเลยแถวมาให้แม่จอนแกงเองได้เนาะ เลยแต่แม่จอนสิต้มสิแกงแหละแต่แม่มักเมนูไดเนาะแม่จอเนาะเออมักต้มมักต้มบ่ต้มโอ้หนองแดงมักต้มหอกแ้วบ่ปานดต้มจําแจ้วเนาะโอ้มักคือกันเลยพี่น้องเอ้ยซุปกะแซ่บคือกันได้อ่าซุปบ่มันยังน้องน้องตมเฮเจ้าคือมวนแท้มื้อนี้บ่อ่าเนาะม่วนีคามสุขดีมักเต้นบ โอ้ดีเนาะจะมาเต้นมีความสุขลาเริงสายบันเทิงเนาะเออเสื่อมกบใส่ต้องตัวตกดบดีเมื่อได้บานนี้ตกซ้ำนี่เมื่อได้ดอกน้องแม่เนาะถ้าตกแห้งกูนี่กะคือว่าแหละแมนเมื่อบ่ได้คือเก่าเนาะโอ้ยหเขาหอบแกคขำเลยเนาะเก่าเมื่อกี้แกก็ใหม่ชุมกันเนาะไม่เห็นว่าไอ้แก้วกับใครำเนาะ พิ่นว่าบ่เพิ่นว่าแล้วโอ้ยจะกล้าบ่เฮ็ดให้ครับมาแกงกไม้แล้วบ่คือบ่เฮ็ดเนาะเขาว่าคิดฮอดคับเด็กเขาแม่บ่บ่อย่่ยอี้มอยู่้ให้บอกคมาแกงไม้เนาะลวเิ่คนาเนาะก็ยังบ่หลายดอกยัง3 4อแต่ว่ามันใหญ่แม่จอนี่แม่มันใหญ่มันกว้างเนาะ ดำกับสามสี่คนบางหนึ่งนี่กะมีหมูมาซอยแน่มีไอ้มาซอยแน่เน้อไอ้หักเอ้หักมาซอยกะยังโมเดลครับปันใดเนาะบางเทือกับนอนหน้ามือนี่ก็ได้นอนหน้าอีกไจักไม่จริงบอกคำนะนอนแหน่งเนาะผู้แรกบอคำดำหน้าแล้วผู้แรกเสด็จมาดูมากระบอเวียงดูหรีอดอกหลังจากที่ดำหน้าแล้วเนาะบางบางเธอกัดำหน้าแล้วก็ได้ไปปะได้เนาะบางเธอเขาใไปลงไปกรุงเทพ เนาะเก็บเปอร์ไว้ทางนี้เด้อในแดงเด้อฮะเก็บเบอร์เออเกเปอรไว้ดเด้อโอมีเฟซอยู่น้องแดงเนาะอืแม่นมีเฟซน้องแดงอยู่เนาะอ่ะคิดฮอดคิดงก็โทรเล่นโทรคุยนํากันได้อ่าอยู่ฝั่งไทยก็โทรได้คือกันเนาะกล้องเป็นจังไดอยู่บ้านเฮาอ่าบบคําก็ฟังเบิ่งเนาะหลังจากนํานาแล้วพุ่นแหละสิได้ไปบ่เพิก จะได้ถ่ายคลิปอยู่บ้านเลยนะเนี่มได้ไปมาบอกเลยเด้อคุณวจ้าก็บอกได้เนาะมือได้ไปสิมาล่าดอกเนาะมาบอกข่าวทั้งนี้กับยังบม่เหลือหลายเนาะดำนาเนาะยังหลายเตอรทั้งแม่จองกับยังหลายอยู่บ่างยังนาสิบหายอ้อสิบหายน้องตูมมาโบย่านสิบหายน้องตูมเนาะมาโลดมาโลดแล้วเจ้าได้ดำอยู่บ่มาโนดนะ เอาไหลไก่เขาไหลงัวอยู่เอ้างัวไปละงัวเขาเจ้าบ่แม่เลยกระเทมผุงงัวแล้วเกล็ดกระหงัวเขาเจ้าจ้างบ่เออจ้างแล้วลแล้วโตกบโอ้จ้างให้เบิ่งให้ก่อนเนาะเบิ่งก่อนโตก็เสียแล้วก็ว่ามาปุ๋ยเบิ่งใหายแล้วอี๋เราอยู่ใส่เราดำอยู่บ้านเมียเราผุใช้เหือดเราได้เหือดเลย กายเด้นนี่ล่างนี้บ่เออตัวแฉมเนาะดูดูยูดูโลกาโมนี่มีม,มีภัยแนงมาซอยโลกาโมนี่มามีภัยมามีภัยคือว่าเสาเลยมมีภั <laughs> มยมันต้องแดงเขาปกติคือมีหลายคนเนาะมาโลกาซอยคือว่าแล้วบางคนกะดำหน้าภัยหน้ามานัไมนไม่เนาะโดยมันนี่โลกาแล้วจังมัดมันนี่ต้องแดง สามัดอืมนกก้าได้สามัดเนาะมื้อนี้คือดำอย่างเดียวบ่นี่ว่าลูกเพิ่มนกอีกนี่ดำใหญ่ๆเด้อ๋อนกจักสมื้อกกาจักมือปโทกบ่เดียวดกกามือโดยอ๋อมันใหญ่มันงกกกามือเลยแล้วก็มือที่4จังดโดยปโทเนาะพ่อแม่พี่น้องออคือสิอแบบว่าให้เบิดตาเลยบ่น้องแดง สิลงเห้เบตาเลยเนาะสามมือเนาะอาดมือมือละคู่อามันอ้คาดยังไงเขาคาดคือครื่งเอาเนาะ้าเฮารกก้าลายๆกะไว้ทำไมเนาะเดนเมนสามมือนี่ถ้าเบิดบ่ตาหนึ่งเบิดเบิดอ๋อเก่งเก่งนอนตาอะแตังเออลงจากคนหลายหลายคนเนาะมีคนมาชอยกะ หมดใบเนาะโด้ผมคือบอกคำนั่นเนาะโลกาสามสี่คนบอกคำกันเลยยังหลายเติมโดบืนนี้บืนนี้ยังไม่ดำเป็นบ่บม่ดำโลกาบุญโอบืนกับโลกาดูดบืนกับลกามือที่สี่ยังดำเนาะโดยคือข้างหลังพุ่นแกเม่นนะจะบอกเม่นและหน้าสามให้หน้าสามใหมีหน้ามาได แม่เอาคือยังเนาะนั่นก็ยังอือยังคือกันพี่น้องเยเอาเนาะฮอดมื้อแมน่สิแมเนาะไม่จเนาะเด้ออือบื้อนี้ก็สิมีคนมาลกก้าซอยหลายอยู่มั้งเด้อเนาะเนาะมีหลายมาหลายคือเก่าแหละเนาะมาเวียนก็มาอีกแล้วอื่นนี่เนาะอืก็ิบาอ้อื่นกดนมาือนกบ่ได้มาเพื่นโอ้เพิ่นว่านะ ต้องมาเนาะเพินพ่นเมื่อเช้าเพิน่นอาชีมาเฮ็ดเมน,นูยังกับ่บอกว่ได้แนบปืนนี่เนาะเออมั็นอาชีมาเฮ็ดเมนูใหน้น้องแดง,กกน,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 งน้องแดงมักกินเมนูยังน้องน้องแดงมักกินยังกับเขาเนี่แบบพิเศษเลยมักมักในตัวน้องนะน้องมักแบบมักกินนะหมักกินยังเอาจังไหนก็ได้ดิเอาเน,นาะจังไหนก็ได้นมจะเอาอพี่น้องเลยมืดผ้ามืดฝนลมมาแล้วบาทนี่ แห้งข um> ึ้นแห้งขึ้นแล้วแบบเวียงๆว่าแล้วนานหน่อกินน้ำหวานเนาะได้ได้คุณยายก็จะแกให้กินน้ำหวานดยกินน้ำหวานเนาะโดยอูแต่กินน้ำหวานมาขึ้นยากเลยว่าจะดูดูหอยนี่ให้บอกข้ามบดเลยบ่หนเอาอบดแล้วแล้ววิวผมกินได้น้องไม่พี่น้องผููบอกข้ามมาวันนี้เพิ่นมีหอยเนาะของฝากของต้อนเพิ่นว่า

เป็นน้ำใจเนาะไม่จอเนาะน้ำใจคิดน้ำใจทางบองคำแล้วก็ทานไม่จอเนาะจักรไรเด้อเนาะมีเงินตอนนี้อเมจเด้อโดยโดยซื้อขนมเนาะบริบทไบางคำก็จะได้ก้อยหอยีนแบเร้งนี่ใช่เนาะวิ่งเอากินอยู่เนาะการบูธือว่ากินตะมือกบจ่างลูโดยโดยเปเงี้ยกด้ได้องเขาเลยคุณคูคกณขอจะเป็นเงี้ย เอาทีเฮาอีบไปทางนั้นเฮาค่าลูกค้าต้อมื้อคืนโยวไปโอ้เนาะพี่เจ้าก็ไปบ่อืมคืนไปก็ได้เนาะเจ้าเนาะน้อยอยู่เวนก็ได้โอ้มื้อนี้ได้กับข้าวพี่น้องเอ้ยบ่ค้ําได้หอยเนาะมื้อนี้อ่ากะเป็นน้ําใจจากน้องแดงเนาะแล้วก็แม่จอนอ่าบ่ค้ําก็มีหยังตอบแทนกะเป็นเงินเนาะเอาเป็นเงินแทนอ่า้เป็นน้ําใจของบ่ค้ําเนาะ เออนี่ก็เป็นน้ําใจของแม่และครอบครัน้องแดงเนาะแบ่งปันกันอ่อโอเคเนาะก็คือสิประมาณนี้บ่ค่ําคือสิขอตัวจบคลิปกลับก่อนด้มั้ยเด้อน้องแดงเพราะว่าเสียวหอยมุต้มแล้วก็ย่านฝนตกแห้งเนาะย่านบ่ค่ําเมื่อบ่ได้อ่ะโอเคอ่ะสบายดีบ๊ายบายโมีจุ๊บนําน้องจุ๊บอสดีน้องนะกินขนมเนาะไม่ใช่ขนมนะบ่ฝากบ่เอาบอยเอาล่ะสดีเด้อทั้งน้ โดยเนาะไปเห็นคนถ่ายหน้ามึงเลยพี่น้องเอ้ยโอ้เคง่ายขึ้นเนาะโดยโดยทั้งกะคือสีประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบอค้ำมึงคือขอตัวจบคลิปแลยครับก่อนเพราะว่ามืดฟ้ามืดฝนมาแล้วเนาะฝนกระต่าเดี๋ยวบอค้ำเมื่อไรเนาะเส้นทางกลับกับไก่เติบมืดผ้ามืดฝนฝนลินต้องแหละพี่น้องเอ้ยอ่ะบอค้ำขอขอบุณขอบคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีขอบอค้ำที่ชื่นชอบมักในตัวของบอค้ำบอค้ำขอขอบคุณหลายๆเนาะอ่า ฝากคลิปนี้ไว้กับกอเอฟซีนะเกิดขอบคุณพี่น้องของบอค้ำให้พงศ์เพพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กด,ก,กดติดตามกดซับสไคร้ให้บอค้ำในเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บอค้ำเห็ุคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้เนาะบอค้ำมัคือสิ่งเล่าวคำว่าสบายดีสบายดี